เรื่องราวของกลุ่มนักศึกษาที่เดินทางไปทำธีสิสกันในป่า พวกเขาต้องตามหาดอกชลวันที่นำมาทำเป็นยาอายุวัฒนะ แต่สิ่งที่พวกเขาได้เจอก็คือจระเข้ตัวยักษ์ที่คอยเฝ้าดอกไม้ชนิดนี้อยู่ และพวกเขาก็ถูกมันกัดกินไปทีละคนทีละคน ทุกคนจะเอาตัวรอดมาจากมันได้อย่างไร สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำการสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าอมตะพัสยอง ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยสปอยเป็นเวอร์ชั่นหลังจากที่ผมดูจากโรงภาพยนตร์มาแล้ว ซึ่งก็มีเนื้อหาที่อาจจะสลับกันไปสลับกันมา และภาพไม่ตรงนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยเป็นเวอร์ชันที่ตรงมากยิ่งขึ้นสำหรับคนที่ต้องการรับชมภาพยนตร์เรื่องนี้แบบเต็มๆอาจจะหาดูยากนิดนึง เพราะว่าส่วนใหญ่จะมี on air ทางโทรทัศน์นะครับ ล่าสุดก็ทางทีวีช่อง เจ็ด ส่วนอีกช่องหนึ่งที่ทุกคนอาจจะได้ดูกันก็คือช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับ อมตะพัสยอง เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่กลุ่มนักศึกษาที่ขณะนั้นมีผู้ชายสองคนกำลังทะเลาะกัน นั่นก็คือรุ่นน้องที่มีชื่อว่ามนตรา กับรุ่นพี่ที่มีชื่อว่าฟีฟ่า ซึ่งมนตราเขาได้ต่อว่าฟีฟ่าที่ทิ้งพี่ของเขาที่มีชื่อว่าวายุไป เพราะพวกเขากำลังล่องแพโดยไม่รอวายุฟีฟ่าได้ถูกมนตราผลักเขาตกลงไปในน้ำ และฟีฟ่าด้วยความโกรธก็ว่ายกลับขึ้นมาบนแพ แล้วก็ผลักมนตราจนตกลงไปในน้ำเหมือนกัน ซึ่งเพื่อนๆก็มาต่อว่าฟีฟ่าที่ฟีฟ่าทำแบบนี้ แต่ฟีฟ่าก็ยังไม่หยุดบ้า และจะไปควบคุมเครื่องยนต์ของแพจนทำให้ถูกบุรินทร์คนที่ขับแพอยู่ต่อยเขาจนล้มไป ขณะนั้นเองวายุคนที่หายตัวไปก็ได้นั่งพารามอเตอร์ลอยมาจากบนท้องฟ้า แล้วก็มาบอกทุกคนว่าเดี๋ยวเขาไปตามคนมาช่วย แต่จู่ๆก็มีจระเข้ตัวยักษ์ผุดขึ้นมาจากน้ำแล้วก็กัดกินวายุจนเสียชีวิตไป เรื่องราวย้อนไปก่อนที่ทุกคนนั้นจะเดินทางมาที่นี่ ซึ่งตัวของน้ำหวานเธอกำลังหาข้อมูลทำธีสิสจบอยู่ แต่ยังหาไม่ได้ นาวาจึงเอาเอกสารเกี่ยวกับต้นไม้แปลกๆที่มีดอกชื่อว่าชรวัน ในข้อมูลบอกว่ามันจะเป็นต้นไม้ที่สามารถนำมาปรุงเป็นยาอายุวัฒนะได้ น้ำหวานสนใจและอยากจะทำธีสิสเรื่องนี้ และให้นาวาเป็นคนพาไป นาวาจึงขอค่าแลกเปลี่ยนเป็นเลี้ยงบุฟเฟ่เขาก็พอหลังจากนั้นน้ำหวานก็ไปบอกแฟนของเธอ ซึ่งฟีฟ่าคือแฟนของน้ำหวาน และเขาก็นึกสนุกชวนเพื่อนๆไปด้วยกัน หลังจากนั้นกลุ่มน้ำหวานและเพื่อนๆของฟีฟ่าก็ได้พากันเดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งนั้น โดยมีนาวาเป็นคนนำทีม และในทริปนี้ก็มีบุรินทร์ที่พาแฟนที่มีชื่อว่าแชมเปญมาด้วย นาวาได้ชี้ให้ทุกคนได้ดูว่าพวกเรานั้นถึงหมู่บ้านกันแล้ว ขณะนั้นก็มีชายสองคนที่แต่งตัวเหมือนกับโจรเดินผ่านมาทางนี้ พวกเขาจึงถามกับทุกคนไปว่าจะไปไหนกัน นาวาจึงบอกว่ากำลังจะเข้าไปในหมู่บ้านแต่เมื่อทั้งสองคนได้เห็นหน้านาวาพวกเขาก็รีบหนีไปเลยเหมือนเขากำลังจะบอกอะไรบางอย่างแต่ไม่กล้าพูดหลังจากนั้นทุกคนก็ได้เดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งนั้นและก็ได้เจอกับคนดูแลหมู่บ้านที่มีชื่อว่าอองซูผู้เป็นผู้นำหมู่บ้านแต่พวกเขากลับพบว่าพี่สาวยายของนาวาได้ออกเดินทางไปที่อื่นทำให้อองซูจะเป็นคนพาทุกคนนั้นไปพักยังที่พักใกล้ๆกับต้นชาละวันซึ่งต้นชาละวันที่พวกเขานั้นต้องการจะตามหาจะอยู่บนเกาะกลางน้ำอันห่างไกลที่สำคัญเวลาที่พวกเขานั้นจะสามารถลงมือเก็บใบชาละวันได้ก็คือเวลาสนธยายามที่อาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าไปแล้วเท่านั้นและในคืนนั้นเองในหมู่บ้านก็มีการจัดงานเลี้ยงกันน้ำหวานที่กำลังนั่งอยู่กับไมค์ไมค์จึงถามน้ำหวานไปว่าน้ำหวานเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งไหมซึ่งขณะนั้นก็มีนักท่องเที่ยวสองคนที่ได้ยินแล้วก็มาพูดคุยกับพวกเธอข่าวที่ว่าอินฟลูเอนเซอร์หายตัวไปหลังจากเที่ยวแถวนี้แต่ไมค์ก็บอกกับน้ำหวานไปว่าไม่ต้องคิดมากหรอกบางครั้งอินฟลูคนนั้นอาจจะไปเจอแหล่งทำเงินที่อื่นแล้วก็ไม่กล้าบอกคนอื่นก็ได้ก็เลยหายตัวไปเงียบๆเรื่องราวตัดไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่งที่มีใครบางคนเอาอะไรบางอย่างมาโรยที่ต้นไม้นั่นและต้นไม้นั้นก็ส่องแสงออกมาหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนเช้าอองซูจึงได้พาทุกคนนั้นขึ้นแพที่ติดเครื่องยนต์ให้ทุกคนนั้นไปยังที่พักชาวคณะมากกว่าสิบคนหลังจากนั้นพวกเขาก็มาถึงที่พักแต่กลุ่มคนซะส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการจะมาทำงานแต่พวกเขาอยากจะมาเที่ยวเล่นแล้วก็มาสังสรรค์กันเท่านั้นหลังจากนั้นทุกคนก็เริ่มมาดื่มกันอย่างสนุกสนานแล้วก็กระโดดลงไปเล่นน้ำโดยที่ขณะแชมเปญกำลังเล่นน้ำอยู่กับเพื่อนๆฟีฟ่าก็จ้องมองมาที่แชมเปญแล้วก็ยิ้มออกมาเพราะว่าเขานั้นชอบแชมเปญอยู่นั่นเองแม้ว่าตัวของเขาจะกุ๊กกิ๊กอยู่กับน้ำหวานก็ตามแชมเปญหลังจากขึ้นมาจากเล่นน้ำเธอก็ถามมายไปว่าเห็นบุรินทร์บ้างไหมซึ่งตอนนี้บุรินทร์กำลังจะเก็บข้าวของเพื่อเดินทางไปทำทีสิทธิ์กับน้ำหวานและนาวาแต่แชมเปญก็เข้ามาหาบุรินทร์แล้วก็มารุกเขาอย่างหนักแต่บุรินทร์นั้นก็ยังไม่เล่นด้วยตอนนี้และบอกว่าเขานั้นต้องรีบไปจึงทิ้งแชมเปญไว้ที่นี่คนเดียวแล้วก็รีบออกไปเลยคนที่ออกไปทำงานมีเพียงแค่นาวาบุรินทร์แล้วก็น้ำหวานเท่านั้นพวกเขาได้เดินทางไปจนเจอกับต้นชาละวันนาวาจะบอกไปว่างั้นให้น้ำหวานกับบุรินทร์ไปเก็บตัวอย่างดินส่วนเขาจะเก็บดอกต้นชาละวันนี่เองซึ่งดอกของมันก็จะมีประกายวิ้งวับออกมาด้วยหลังจากนั้นบุรินทร์นั้นก็ไปช่วยน้ำหวานนั้นเก็บดินแต่ว่าบุรินทร์ก็เก็บดินไปเยอะมากๆจนน้ำหวานได้บอกว่าจะเก็บไปทำไมนักหนาให้เทออกไปบ้างเมื่อถูกสั่งบุรินทร์จึงจะแกล้งคืนน้ำหวานด้วยการเอามือของเขาที่เปื้อนไปป้ายหน้าน้ำหวานและทั้งสองคนก็เล่นเอาดินป้ายหน้ากันหลังจากนั้นพวกเขาก็กำลังจะเดินทางกลับแต่ระหว่างทางก็เจอกับพงอะไรบางอย่างที่มันใหญ่มากๆเมื่อพวกเขาสังเกตเข้าไปที่ด้านในดีๆก็พบว่าที่ด้านใน มีจระเข้ตัวยักษ์อยู่ พวกเขาจึงพากันรีบวิ่งหนี เพราะว่าจระเข้ตัวนี้มันตื่น แล้วก็ได้วิ่งไล่ทั้งสามคน พวกเขาพยายามวิ่งกลับไปที่เรือ ซึ่งจระเข้ยักษ์ตัวนี้มันก็ได้ไล่ตามทั้งสามคนมา พวกเขาได้ขี่เรือออกไป และกลับมายังที่พัก เพื่อบอกกับเพื่อนๆว่าให้รีบเก็บของและพากันหนี ขณะที่ทุกคนนั้นกำลังจะหนี ไอ้จระเข้ตัวนั้นมันก็ได้กระแทกแพ แล้วก็ได้กระโดดงับขึ้นมาที่ด้านบน จนเกือบโดนบุรินทร์หลังจากนั้นจระเข้ยักษ์ก็ได้กัดกินเพื่อนหลายๆคนที่ไม่ทันระวังจนเสียชีวิตไป คนที่เหลือรอดก็ได้ขึ้นมาบนเรือ และพวกเขาก็พากันขับหนี แต่ว่าจระเข้ยักษ์ตัวนั้นมันก็ได้จ้องมองทุกคน และก็ไล่ตามไปติดๆ ซึ่งจู่ๆเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเรือกับเสียขึ้นมา จึงทำให้พวกเขานั้นไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป และจระเข้ตัวนั้นมันก็วนเวียนอยู่แถวนี้อีกด้วย บุรินทร์จึงออกไอเดียว่าพวกเราต้องกระโดดว่ายน้ำหนี ไม่งั้นไม่รอดแน่ แต่ว่าฟีฟ่าก็ไม่กล้า บุรินทร์จึงใช้เท้าของเขายันฟีฟ่าลงไปในน้ำ หลังจากนั้นทุกคนก็กระโดดลงจากเรือตาม ก็เหลือเพียงแค่บุรินทร์คนเดียวเท่านั้น และไอ้จระเข้ตัวนั้นก็ได้กระโดดขึ้นมาเพื่อจะกัดบุรินทร์ แต่บุรินทร์ก็หลบทัน มันงับเข้าไปที่ท้ายเรือ บุรินทร์จึงใช้จังหวะนั้น เอาน้ำมันเทไปที่หัวของมัน และเขาก็จุดไฟ จนทำให้เรือน้ำมันระเบิด แต่ว่าจระเข้ตัวนั้นมันก็หนีไปได้ พวกเขาทุกคนขึ้นมาบนฝั่งได้อย่างรอดปลอดภัย แล้วก็เดินเท้ากันต่อ เพื่อหาที่หลบซ่อนตัว นาวาได้มาบอกกับบุรินทร์ว่า ทีหลังอย่าทำอะไรบ้าบิ่นเสี่ยงๆแบบนี้อีก บุรินทร์จึงบอกไปว่า ทำไมกลัวเขาไประเบิดเรืออีกเหรอ ไม่เหลือเรือให้เขานั้นระเบิดอีกแล้ว แต่นาวาก็บอกไปว่าที่เขาเตือนเพราะว่าเขานั้นเป็นห่วง ซึ่งบุรินทร์ก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกดีๆที่นาวามีให้กับเขา จนพวกเขาได้เข้ามาในถ้ำแห่งหนึ่ง สิ่งที่พวกเขานั้นได้เจอในถ้ำทำให้พวกเขานั้นตกใจเป็นอย่างมาก เพราะในนี้มีโครงกระดูกเต็มไปหมด ทุกคนจึงคิดว่าไอ้จระเข้ตัวเมื่อกี้มันต้องลากเหยื่อที่มันนั้นได้มาเข้ามากินในนี้อย่างแน่นอน พวกเขาจึงพากันจุดไฟแล้วก็พากันเดินเข้าไปในถ้ำ แต่ขณะนั้นเองไอ้จระเข้ตัวนี้มันก็ได้ตามเข้ามาอีก พวกเขาจึงดับไฟและพยายามหลบซ่อนตัว ซึ่งน้ำหวานก็ร้องไห้ออกมาด้วยความหวาดกลัว บุรินทร์จึงบอกให้เธอนั้นเงียบๆ หลังจากนั้นทุกคนก็ไม่มีใครส่งเสียงอะไรออกมา จนจระเข้มันค่อยๆเดินผ่านไป พวกเขาทุกคนได้ออกมาจากถ้ำและมาหาที่พักเพราะคิดว่ารอดจากไอ้จระเข้ตัวนั้นกันแล้ว หลังจากนั้นเฟิร์นก็ลงไปล้างมือในน้ำ โดยที่เธอไม่ทันได้ระวังว่าไอ้จระเข้ตัวนั้นมันกำลังคืบคลานมาตรงนี้แล้ว หลังจากนั้นเฟิร์นที่กำลังหัวเราะต่อกระซิบพูดจาล้อเล่นกับเพื่อนๆอยู่ ก็เจอไอ้จระเข้ตัวนั้นกระโดดขึ้นมางาบเข้า ทุกคนตกใจเป็นอย่างมาก หลังจากมันได้เฟิร์นนั้นไปกินอย่างอิ่มอร่อย มันก็ได้ย้อนกลับมาอีกครั้ง แล้วก็ขึ้นมาบนฝั่งเพื่อจะมากัดกินทุกคนต่อ เหยื่อรายต่อไปที่มันนั้นสังหารก็คือไม้นั่นเอง พวกผู้ชายที่เหลือจึงได้เอาไฟมาเพื่อไล่มันออกไป ซึ่งมันก็ได้ผลไอ้จระเข้ตัวนี้ค่อยๆถอยหนีไปเรื่อยๆเช้าวันต่อมาทะเลสาบแถบนั้นก็นองไปด้วยเลือดซึ่งคนที่เหลือก็นอนหลับอยู่มีแต่เพียงบุรินทร์เท่านั้นที่ออกไปสำรวจป่าแถบนี้และเขาก็บังเอิญไปได้เจอกับซากเรือที่มอเตอร์มันยังใช้ได้บุรินทร์จึงแบกมอเตอร์กลับมาหาเพื่อนๆและบอกให้เพื่อนๆนั้นช่วยกันต่อแพพวกเราจะได้หนีทุกคนนั้นพยายามหาไม้ไผ่เพื่อมาช่วยกันต่อแพ แล้วก็คิดกันว่าไอ้จระเข้ตัวนั้นมันได้กินไปหลายคนแล้วมันคงจะอิ่มป่านนี้มันคงไปจำศีลกันแล้วมันคงไม่มากินพวกเราอีกและขณะนั้นเองพวกเขาก็รู้สึกว่ามีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่หายไปเขามีชื่อว่าวายุแต่ทุกคนก็ลงมติว่าจะไม่รอเพราะคิดว่าวายุนั้นคงไม่รอดแล้วพวกเขาจึงได้สตาร์ทเครื่องและออกเดินทางกันทันทีซึ่งมนตราเขาก็ไม่ค่อยพอใจฟีฟ่านักที่ฟีฟ่ามาทิ้งวายุไปแบบนี้ไม่รู้เลยว่าวายุตายไปแล้วหรือเปล่าแต่ฟีฟ่านะก็มั่นใจว่าวายุคงจะไม่ต่างจากเฟิร์นที่ตายไปแล้วจึงทำให้ทั้งสองคนนั้นทะเลาะกันและมนตาก็ตกลงไปในน้ำซึ่งขณะนั้นเองจู่ๆวายุก็ขี่พารามอเตอร์ลอยมาจากบนท้องฟ้าแล้วก็บอกทุกคนไปว่าเดี๋ยวเขาจะไปตามคนมาช่วยแต่จู่ๆไอ้จระเข้ยักษ์นั่นก็ผุดขึ้นมาจากน้ำแล้วก็กัดกินวายุจนเสียชีวิตไปทุกคนตกใจเป็นอย่างมากจึงรีบบอกให้มนตรานั้นขึ้นมาจากน้ำพวกเขาพยายามดึงมนตราขึ้นมาแต่ก็พบว่าไอ้จระเข้นั่นได้กัดกินส่วนล่างของมนตราไปเสียแล้วจนทำให้เขานั้นเสียชีวิตไปฟีฟ่าเมื่อได้เห็นก็ตกใจกลัวและบอกว่าเขาไม่ได้เป็นคนผิดนะเขาไม่ได้เป็นคนทำให้มนตราต้องตายและเขาก็ผลักร่างของมนตราลงไปในน้ำและเมื่อพวกเขานั้นเดินทางกันมาเรื่อยๆก็พบว่ามอเตอร์นั้นมันเสียอีกแล้วนาวาเขาจึงออกไอเดียว่าเดี๋ยวเขาจะล่อจระเข้ตัวนี้ให้และทุกคนก็หนีไปเลยแม้ว่าบุรินและทุกคนนั้นพยายามจะห้ามไว้แต่ว่านาวานั้นก็ไม่ฟังและยอมกระโดดลงไปจากแพเพื่อถ่วงเวลาให้ทุกคนนั้นหนีไปได้ซึ่งนาวาก็ได้กระโดดลงไปในน้ำเพื่อเป็นเหยื่อล่อให้กับจระเข้และจระเข้มันก็ได้พุ่งเข้ามาจัดการกับนาวาซึ่งทุกคนก็ได้กระโดดลงไปในน้ำเหลือเพียงแค่บุรินที่เขานั้นกระโดดลงมาเป็นคนสุดท้ายและจู่ๆจระเข้ก็ได้พุ่งเข้ามาหาเขาและบุรินก็สะดุ้งตื่นขึ้นเขาตะโกนเรียกหานาวาแต่ว่าน้ำหวานก็บอกไปว่านาวาตายไปแล้วบุรินเสียใจเป็นอย่างมากที่เขานั้นสูญเสียเพื่อนที่รักไปซึ่งตอนนี้พวกเขาได้ถูกชาวบ้านนั้นช่วยเอาไว้แต่บุรินก็ยังคงไม่ค่อยไว้ใจหลังจากนั้นบุรินและน้ำหวานก็เลยออกไปตามหาฟีฟ่าซึ่งในตอนนี้อองซูและคนในหมู่บ้านได้บอกให้ทุกคนนั้นแยกย้ายกันออกไปเพื่อตามจับนักศึกษาทั้งสามคนนั้นกลับมาให้ได้และฟีฟ่าก็ถูกเล่นงานจนถูกจับตัวไป แต่ว่าบุรินทร์ก็เข้ามาช่วยเอาไว้ ทั้งสามคนได้พากันหนี จนพวกเขานั้นได้ไปแอบดู จนได้รู้ว่าชาวบ้านเป็นคนเลี้ยงจระเข้ยักษ์ตัวนี้เอาไว้ และให้มันกินต้นชาละวัน จึงทำให้มันนั้นมีอายุวัฒนะ และคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็คืออองซู ผู้นำของหมู่บ้านนั่นเอง เขาต้องการให้ทุกคนนั้นมาตายที่นี่ เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ใครเอาต้นชาละวันออกไป เขาต้องการเก็บมันไว้เพื่อใช้เอง และเมื่อฟีฟ่าได้รู้ว่าตอนนี้แชมเปญได้กลายไปเป็นอาหารให้กับจระเข้ตัวนั้นไปแล้ว เขาก็โกรธเป็นอย่างมาก แล้วก็เข้าไปทำร้ายอองซู แต่ว่าอองซูก็ใช้ยาที่เขาทำมาจากต้นชาละวันรักษาบาดแผลจนมันหายภายในพริบตา หลังจากนั้นอองซูก็ได้จัดการกับฟีฟ่าจนเขานั้นเสียชีวิตไป ส่วนบุรินทร์กับน้ำหวานก็ได้ใช้จังหวะนั้นหนีไปจนรอด เรื่องราวตัดมาหลังจากนั้นทางน้ำหวานและบุรินทร์หลังจากรอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้ ก็พยายามไปแจ้งตำรวจ แต่มันก็ไม่ได้ผล มีนักข่าวไปสืบข่าวที่หมู่บ้านแห่งนั้น แต่ก็ถูกปฏิเสธว่าเป็นเพียงแค่เรื่องราวหลอกลวงเท่านั้น โดยที่คนให้ข่าวก็คืออองซูนั่นเอง พวกเขาจึงคิดว่าคงทำอะไรกันไม่ได้ ขณะที่พวกเขานั้นกำลังจะเดินทางกลับ พวกเขาก็มาเจอว่านาวาเขายังไม่ตาย แถมยังมาพานักท่องเที่ยว เพื่อจะไปยังหมู่บ้านไปตามหาต้นชาละวันอีกด้วย ทำให้บุรินทร์และน้ำหวานตกใจเป็นอย่างมาก นาวาได้หันมามองทั้งสองคน ด้วยสายตาที่เหมือนจะเกลียดชัง เรื่องราวจะย้อนไปให้เราได้รู้ว่าจริงๆแล้วนาวา ก็คือหนึ่งคนในหมู่บ้าน ร่วมมือกับอองซู เพื่อล่อให้ทุกคนนั้นไปตายที่หมู่บ้านไปเป็นเหยื่อให้กับจระเข้ โดยที่ตอนนี้แชมเปญเธอบาดเจ็บที่เท้าของเธอไม่สามารถหนีไปไหนได้ ก็ได้ถูกนาวาเป็นคนพาตัวมาให้อองซู เอาไปเป็นอาหารให้กับจระเข้ตัวนั้นนั่นเอง ส่วนในตอนที่นาวากระโดดลงไปในน้ำ จระเข้ตัวนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรนาวาเลยแม้แต่นิดเดียว และเรื่องราวอมตะพัสยองก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องนี้นะครับเป็นหนังจระเข้ของไทยนะครับที่นานๆทีเนี่ยเราจะได้รับชมกันแบบนี้นะครับผม ก่อนหน้านี้ผมได้สปอยหนังสยองขวัญสยองขวัญเอาไว้ ถ้าใครเนี่ยชอบแนวนั้น เดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปแนะนำเอาไว้ให้นะครับสำหรับคนที่อยากไปฟังต่อเนื่อง ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ